ปลุกเสน่ห์คุณผู้หญิงที่ทำให้หนุ่มๆหลงไหล เสน่ห์เนี่ยสำคัญนะในการดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหันมามองเราได้ เราไปคุยกับเขาเขาก็อยากคุยด้วย ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันมีแค่อืมตรงหน้าตาดีอย่างเดียว มันก็จริงส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นก็สำคัญไม่แพ้กัน และอาจจะสำคัญกว่า ถ้าเกิดคุณรวมเสน่ห์ทั้งหมดที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งโปรยเสน่ห์ให้เป็น คุณจะต้องรู้จักวิธีการบริหารเสน่ห์ การที่เราเข้าไปคุยกับผู้ชายสักคนหนึ่งและเราวางตัวดี รู้จักพูดให้เป็นฉลาดที่จะพูดเว้นระยะห่างให้ถูกต้อง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ก็คือการโปรยเสน่ห์ของผู้หญิงที่คุณจะต้องฝึก ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือการพูด การพูดยังไงให้ได้ใจคน พูดยังไงให้คนหลงไหล พูดยังไงให้แบบเรียกว่าไปใช้งานคนได้ แต่ดูเหมือนเราไม่ได้ใช้เขานะครับ นี่คือการพูดทั้งนั้นเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ในชีวิตของคุณตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่แบบเบาะยันจนถึงตอนเนี้ย คุณเคยสังเกตไหมว่าเรามักจะเจอคำพูดลบๆเยอะมาก มีใครบ้างครับที่เฮ้ยฉันชอบคำพูดลบๆจังเลย คุณอาจจะชอบบางครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดเจอกันทั้งชีวิต คุณก็ไม่เอาหรอกครับ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณฝึกนะครับ ก็คือเสน่ห์ของการพูด พูดให้เป็น พูดให้สนุก พูดให้ได้ใจ ล้วนแล้วแต่คุณจะต้องไปฝึกฝนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคลิปผมพูดไปแล้วเนาะในการฝึกการพูด หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณอยากจะเจาะลึกเรื่องของการพูดชนะใจคนอย่างเดียวเลยนะ ก็สามารถที่จะ ไปฟังหนังสือเสียงที่ผมพูดไปแล้วนะครับ อย่างลงลึกเลยนะ ยี่สิบเอ็ด วิธีชนะใจผู้คน เป็นการพูดทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อจะเพิ่มเสน่ห์ของเรา และได้ใจผู้คนได้ง่ายมากขึ้น และมาสู่ข้อที่สองครับ ใส่ใจรายละเอียด ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้หญิงนะเป็นเพศที่มีรายละเอียดมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับ ผู้ชายบางคนอาจจะละเอียดกว่า แต่เมื่อคุณมีรายละเอียดตรงนี้คุณก็ต้องใช้มันครับ เช่นเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย หรือเพื่อนในห้องคุณใส่ใจเขาว่าอ๋อเขาชอบกินอันนี้ เขาชอบทานสิ่งนี้ เขาชอบกินขนม เขาชอบเล่นกีฬาอันนี้ หรือซื้อของมาให้เขาก็ตรงใจกับเขา นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนอ่ะไม่รู้ไม่ใช้ เอาแต่ใช้เทคนิคจีบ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  ซึ่งอันนั้นน่ะเอาไว้ทีหลังนะครับ เราทำคะแนนก่อน ทำคะแนนไปเรื่อยๆ จนคะแนนเราล้น แล้วเราค่อยจีบเขาทีหลังก็ยังทัน และมาสู่ข้อที่สามครับ ก็คือการชื่นชม วงเล็บด้วยครับ ให้เป็น เพราะหลายคนชื่นชมไม่เป็นเลยนะ เช่นบางคนแบบวิปลื้มพี่คนนี้จังเลย พอเดินเข้าไปเจอพี่ดูชอบ พี่คือคนที่ใช่ พี่คือคนที่ชอบ พี่หล่อจังเลย อย่างเงี้ยมันเป็นการชมที่โอเคมันแอบปลื้ม ผู้ชายอาจจะยิ้มในใจ แต่คุณอาจจะไม่ได้ใจเขา วิธีการที่ผมบอกก็คือการชื่นชมให้เป็นยังไงครับ ก็เวลาคุณชื่นชมให้ชื่นชมในข้อสองอะรายละเอียดที่คุณเห็น เช่นคุณอาจจะเห็นเขาเล่นเกม ยิงปืนเก่ง คุณก็ไปชื่นชมว่า เล่นเกมอย่างเงี้ยยังไงหรอทำไมเราเห็นเธอยิงแบบโหเก่งมากเลยทำไมเธอยิงแม่นจังเลยอะไรทำนองนี้เล่นกีฬาก็ชมได้ทำไมเธอดูตีแบดเก่งจังเลยเล่นมาตั้งแต่เด็กหรอไปเรียนที่ไหนมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเป็นการชื่นชมที่มันเจาะจงมากกว่าหรือถ้าเกิดใครอยากจะฝึกมากกว่านี้นะครับก็แอบโปรโมทอีกนะครับก็คือไปฟังหนังสือเสียงยี่สิบเอ็ดวิธีชนะใจผู้คนนะครับแล้วก็เป็นการวิธีการพูดทั้งหมดที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ใจผู้อื่นง่ายมากขึ้นดังนั้นนี่คือสามวิธีปลุกเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายหลงไหล